Sorry to interrupt you. I'm looking for cheese market. Just go straight, right? I will hit it, right? Thank you.
Ontzettend leuker was dat tijdens corona.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวตลาดเนยแข็งที่โด่งดังของ Alkmaar นะคะ เป็นตลาดจำลองเหตุการณ์การซื้อขายเนยแข็งในสมัยก่อน ซึ่งเป็นการซื้อขายเนยแข็งระหว่างพ่อค้าคนกลาง และคนที่นำเนยแข็งมาขาย เป็นโชว์ที่น่าดูเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เสียดายนะคะ วันนี้ฝนตกแต่ว่าโชว์ก็ยังมีนะคะ และผู้คนก็มาชมกันเยอะเลยค่ะ การเดินทางจากอัมสเตอร์ดัมมา Alkmaar จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ สามารถเดินทางด้วยรถไฟได้ค่ะ เพราะว่าที่เมือง Alkmaar มีสถานีรถไฟนะคะ ตลาดเนยแข็งจะอยู่บนจัตุรัส Waagplein นะคะ อยู่ในใจกลางเมืองเลยค่ะ ถ้าหาไม่เจอถามทางนะคะ ทุกคนในเมืองนี้จะรู้จักค่ะ ตามบันทึกทางประวัติศาสตร์ตลาดเนยแข็งเริ่มเมื่อปีคศหนึ่งห้าเก้าสามบนจัตุรัสนี้นะคะ ถ้าให้เปรียบเทียบกับช่วงเวลาของไทยก็จะอยู่ในช่วงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชปกครองอยุธยาค่ะ และในตอนนั้นก็ยังเป็นแค่จัตุรัสเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ปัจจุบันได้มีการขยายจัตุรัสให้ใหญ่ขึ้นประมาณ แปด เท่าของจัตุรัสเดิมค่ะ ตลาดเนยแข็งจะเริ่มเวลา สิบโมงเช้าด้วยเสียงระฆังนะคะ ซึ่งคนสั่นระฆังจะเป็นคนดังจากสายอาชีพต่างๆ ที่ทางเทศบาลของเมือง Alkmaar เชิญมา พอตลาดเปิดคนซื้อก็จะเดินสำรวจดูเนยแข็งด้วยตาเปล่า และถ้าถูกใจก็จะทำการเคาะคล้ายกับเคาะแตงโมที่บ้านเราเลยเนาะ และถ้าเสียงโอเคก็จะใช้อุปกรณ์พิเศษคว้าเนยแข็งออกมา ใช้มือบี้ๆแล้วก็ดมกลิ่นนะคะ สุดท้ายก็จะชิมดูว่ารสชาติจะโอเคไหม และจะมีการตรวจดูรูเนยแข็งที่ผ่านแล้วนะคะ และรูเหล่านี้มีศัพท์เฉพาะคือดวงตาของเนยแข็ง ถ้าเนยแข็งคุณภาพดีจะมีตาอยู่ทั่วก้อนนะคะ แต่ถ้าเนยแข็งก้อนไหนไม่มีรูหรือตา จะถือว่าเนยแข็งก้อนนั้นเป็นเนยแข็งตาบอด และคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ราคาก็จะถูกลงมาค่ะ ฝนตกแต่ว่าคนชมสู้ชีวิตมากเลยนะคะ
หลังจากที่ปิดเดียวแล้วจะนำเนยแข็งใส่ไม้หามไปที่ตาชั่งเพื่อที่จะชั่งน้ำหนัก ตาชั่งจะมีสามแบบคือแบบต่ำแบบกลางและแบบสูง เมื่อชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วก็จะมีการจ่ายเงิน คนเก็บเงินจะประทับตาเครื่องหมายถูกลงบนเนยแข็งเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเนยแข็งล็อตนี้ได้ถูกซื้อไปแล้ว เสร็จขั้นตอนนี้คนซื้อถึงจะขนเนยแข็งขึ้นรถที่จอดอีกฟากหนึ่งของตลาดนะคะ
การขนเนยแข็งจะทำโดยใส่เนยแข็งประมาณ แปด ก้อนบนแผ่นไม้ที่มีด้ามจับทั้งสองข้าง รวมน้ำหนักทั้งเนยแข็งและแผ่นไม้แล้ว น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโล ซึ่งหนักพอสมควรนะคะ ดังนั้นจึงต้องมีวิธีเดินในการหามเนยแข็งเหล่านี้ เป็นการเดินที่มีจังหวะเร็วๆนะคะ ตลาดเนยแข็งนี้จะมีทุกวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้านะคะ จากเดือนมีนาคมจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมของทุกปีและสองปีที่ผ่านมาทางเทศบาลไม่ได้จัดนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงการระบาดของโควิดค่ะ มีน้องๆ มีเด็กๆใส่ชุดท้องถิ่นนะคะ Thank you. อากาศเย็นๆแบบนี้ ฝนตกแบบนี้ ถ้าไม่รีบ ก็แวะหาขนมครกฝรั่งร้อนๆกินก่อนค่ะ เจอร้านขายขนมครกฝรั่งอยู่ด้านหลังเรานะคะ Hello, can I have uh, poffertjes? Oh, sorry, I, I, I was looking over there. <laughs> Hi, can I have one tray of uh, poffertjes? Yes. Uh, only with butter and a bit of icing. Sugar. Just a bit, not so much. Yeah, this is too much. Yes. อากาศเย็นๆ กินขนมครกฝรั่งร้อนๆเลยนะคะ Can I film it? Yes. Thank you. โอ้ใส่ butter เยอะๆเลยค่ะ แล้วก็น้องเขาจะใส่น้ำตาลไอซิ่งนะคะ Wow, okay, very good, thank you. How much is it? Five euro. Five euro, okay.
มาถึงตรงนี้เพิ่งรู้ตัวว่าไมค์เสีย พูดไม่มีเสียงเลยค่ะ ดูปากพะงาบพะงาบแล้วตลกตัวเอง อยากจะเป็นยูทูบเบอร์แต่อุปสรรคเยอะเกิน คงจะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ